เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกๆทั้งหลาย ลูกสังเกตไหมว่า ในชีวิตประจำวันของเรา เวลาเราเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจขึ้นมา หรือเกิดความเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่ เราจะนึกถึงหมอถูกไหม เวลาเราป่วยเราไข้เป็นโน่นเป็นนี่นะคะ ในร่างกายเราจะนึกถึงหมอทันทีเลย อันนี้เขาเรียกเป็นความเคยชินนะ เป็นความเคยชินที่เราทำนะในชีวิตประจำวัน ทีนี้ ถ้าตามความเป็นจริงแล้วที่พระพุทธองค์ท่านสอนไว้ นะ ก็คือ เวลาเราทุกข์ แทนที่เราจะมองออกไปข้างนอก ให้เรากลับมองมาข้างในนะ ข้างในกายและจิตนี่นะ เวลาเราปวดหัวอย่างเงี้ย ปวดศีรษะมึนหัวเนี่ย ให้เราส่งจิตเข้ามาอยู่ภายในเลย นะ ภายในร่างกายและจิตใจ อันดับแรกก็ไปอยู่ที่มันเจ็บน่ะนะ ที่มันเจ็บมันปวดเนี่ย ที่หัวเราเนี่ย มันจะปวดนานไหมนี่นะ อันนี้เป็นเทคนิคที่พระพุทธองค์สอนไว้นะ สมมุติเรา เจ็บตามร่างกายหรือว่าคลั่นเนื้อคลั่นตัว แล้วก็ กลับเข้ามาสู่ภายในเลยนะ นำสตินำจิตเข้ามาสำรวจภายในเลย ตั้งแต่ศีรษะเคลื่อนลงไปเคลื่อนลงไปตามร่างกายที่มันเจ็บ นี่นะ แล้วมันจะเห็นสิ่งที่เรา เป็นอยู่ มันจะเห็นความคลั่นเนื้อคลั่นตัว มันจะเห็นความเจ็บปวด ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นคำสอนนะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว <laughs> เชิญค่ะพี่แอล เชิญทั้งหลาย เชิญเชิญค่ะ <laughs> ทางนี้เลยเชิญค่ะ <laughs> วันนี้คณะของพี่แอล พี่วินัย ลุงช้าง แม่หมึก แม่ทองสุข แม่อนงนะคะ จะมานะ ฉลองกันตรงนี้ <laughs> ฉลองบ้านใหม่ เชิญค่ะ จอดตรงนี้ร่มดี ตรงนี้นะ ตรงนี้ร่มดี มาเลยค่ะ <laughs> เราก็มีความ กันเองกันเลยนะคะ ที่บ้านหลังนี้ต้อนรับทุกท่านเลย เข้าไปข้างในเลยค่ะ ข้างในเลย เชิญพี่แอลค่ะ ปรากฏหน่อยสิ อ่ะ พี่แอลมาปรากฏหน่อย เขาอยากรู้จักพี่แอล <laughs> นี่พวกเรามีพี่แอล พี่วินัย อันนี้รถนะคะ รถเรามาแล้ว เราจะมาสังสรรค์กันคือทำส้มตำ ทำน้ำเงี้ยวกินกันในวันนี้นะคะ เลี้ยงเพล <laughs> เราจะทำบุญอะไรทั้งหลายนะคะ ทำบุญ นะ ก็คืออุทิศนะ อุทิศ บุญญาบารมีที่เราทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ให้เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้นะ เราทำวัดเช้าทำวัดเย็นแผ่เมตตานะคะ เชิญค่ะพี่วินัยเชิญค่ะ พี่วินัยปรากฏตรงนี้หน่อย ตรงนี้ค่ะ อันนี้พี่วินัยนะคะ พี่วินัยค่ะ ค่ะพี่วินัยที่ <laughs> เป็นผู้ดูแลอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ย
<laughs> เป็นผู้ดูแลแม่ เป็นผู้ปกครองเชิญค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ เชิญค่ะแม่ละไมมาตรงนี้สักหน่อย แนะนำอันนี้แม่ละไมแม่สิริมาค่ะ แม่สิริมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแขกประจำของทางที่นี่นะคะ แม่สิริมา พี่แอลพี่วินัย ค่ะเชิญแม่จุ๋มแม่จุ๋มเนาะ แม่ตุ๋มมาเชิญค่ะ จะได้รู้จักกับญาติธรรมของแม่ อันนี้แม่ตุ๋มค่ะ
ค่ะ
จะเชิญค่ะเนี่ย อันนี้พวกเรารู้จักพี่แอลนะคะ
จำปีค่ะ
อันนี้จำปีพี่แอลเอาจำปีมาด้วย <laughs> นี่ค่ะลูกจ๋าดอกจำปีสวยมากเลย เราจะ ส่งจิตส่งใจนะคะ แผ่เมตตาบารมีให้เจ้าที่เจ้าทางที่นี่ด้วยนะคะ ภูมิเทวารุกขเทวา อากาศเทวานะ
อันนี้ผงกาแฟเอาไว้โรย
โอ้สาธุเนี่ยพี่แอลเอาผงกาแฟให้เรามาทำปุ๋ยนะคะ
วัชพืชเดี๋ยวผมจะเคลียร์เลยนะ
โอเคค่ะ <laughs> พี่วินัยจะมาเคลียร์วัชพืชให้แม่ลูกๆทั้งหลาย อนุโมทนากับพี่วินัยนะ
อันนี้
มาทีไรนี่ถอนหญ้าให้แม่ทุกที่เลย
ปุ๋ยจ๋า นี่ผัก
วันนี้มีอะไรมั่ง แม่ปุ๋ยมานี้หน่อยค่ะ ไหนๆทุกคนแนะนำตัวเองแล้วมาแนะนำหน่อย
เอาไข่มาถวายให้แม่ชี
สาธุมาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้
แล้วไม่เป็นไร
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้แม่ตุ๋มถวายไข่นะพวกเราอนุโมทนาบุญด้วยจ้า
สว่างไปหน่อยเนาะ สาธุสาธุ
จ้าสาธุ
ศรัทธาทาน
อันนี้ค่ะ ขอให้รวยสาธุรวยสาธุรวยค่ะ จ้าบุญรักษา เทพเทวดาเป็นพยานนะคะ วันนี้ พี่วินัยนะคะ เป็นผู้นำทีมพี่แอลนะคะ มาตรงนี้เป็นแขกประจำเลย มีแม่สิริมาแม่ตุ๋มนะคะนำอาหารการกินมาใส่ตู้เย็นไว้ ขอบคุณมากๆเลย สาธุ จ๋า จ้าสาธุ แม่สิริมานี่ชื่อคนสวยในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็เป็นแขกประจำของเราที่นี่
แตะหน่อยแตะหน่อยสาธุ
สาธุค่ะ บุญรักษาแม่ตุ่มให้น้ำทานน้ำเป็นเศรษฐี <laughs> ทานน้ำเป็นเศรษฐีค่ะ พี่แอลเมื่อกี้ทำเอาอะไรมานะ พี่แอลมีผักนะคะสลัดไข่แล้วก็อาหารวันนี้เตรียมส้มตำกับน้ำเงี้ยวนะคะ เรามาสองคันใช่ไหมวันนี้ แม่หมึกกับพ่อช้างใช่ไหมตามมา โอเค แม่หมึกพ่อช้างยังไม่ถึงนะคะ พวกเรา วันนี้แม่ยินดีต้อนรับนะคะแม่ปุ๋ยแม่ยินดีต้อนรับเทพเทวดาทั้งหลายนะ ผู้ที่มาทานตรงนี้เขาเรียกว่าจิตใจเป็นเทพเทวดาอยู่ใน ภพภูมิเทพเทวดาจิตใจที่ให้ทาน นะก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีความสะดวกสบายนะ ข้าวของเงินทองไม่ได้ขาดมือนะ ไปที่ไหนก็ทานที่นั่น พี่วินัยนี่ไปทำเกศาเมาลีพระพุทธรูปนะ ทุกที่ทุกวัดในลำปางนี่นะคะนอกจังหวัดลำปางก็มี เป็นสายบุญนะคะไปสร้างโรงทานทุกที่เลย แม่อนงแม่ทองสุขจะมาพร้อมกับ พ่อช้างและแม่หมึกนะคะอีกคันหนึ่ง นะอันนี้คันแรกมาถึงแล้ว <laughs> วันนี้พวกเราก็อนุโมทนาบุญกับ ญาติธรรมทั้งหลายนะคะคณะพี่วินัยคณะพ่อช้าง ขอให้เจริญงอกงามในธรรมนะคะและทางโลกไปพร้อมๆกัน ขอให้ลูกมีความสุขกับแม่ในวันนี้นะคะแม่ปลื้มใจค่ะที่ลูกๆมาหา ที่จริงวันนี้ก็น่าจะได้รับต้อนรับแม่ปัญจธรแต่พอดี
เดี๋ยวมาอีก5 คน
อีก5ชีวิตนะปัญจธรน่ะพอดีหมอเข้ามารักษาแพทย์แผน
ที่ไหนคะ
ที่ทางเลือกที่ขอนแก่นน่ะก็เลยรักษาก่อนยังไม่มา
ใครคะ
แม่ชีแอด
อ๋อ
อันนี้
ดูค่ะพวกเราอันนี้มาทางนี้เห็นหน้าหน่อย <laughs> มาทางนี้ค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมคะแม่สิริมา
ค่าน้ำค่าไฟ
สมทบค่าน้ำค่าไฟค่ะลูกๆทั้งหลายสาธุรวยค่ะ <laughs> วันนี้แม่ได้ทำคลิปกับพวกเราด้วย แม่ก็แจ้งตรงนี้ว่าค่าน้ำค่าไฟของแม่
เรามีน้ำให้แพ็คซื้อน้ำมาให้
สาธุค่ะ แม่ใช้น้ำประปาเนาะแล้วก็ มันจะมีบิลค่าไฟมา350บิลค่าน้ำมา296นะคะเดือนนี้ <laughs> ใครจะสมทบกับแม่ก็เชิญได้ค่ะ แล้วก็รวมกันแล้วก็ประมาณ600กว่านะคะเดือนนี้ทั้งค่าน้ำค่าไฟ
ทีแรกว่าจะไปเมืองน่านวันนี้เขาบวงสรวงอยู่ที่เมืองน่าน
อ๋อ ค่ะ
กับคุณ
ก็อีกไม่กี่วันเนาะเรา
แม่บุญล้อมเนาะ
เขาจะทำบุญที่วัดวังเหนือด้วยใช่ไหมแม่สิริมาค่ะ
ค่ะ แล้วปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ไป
จะ
มันปวดท้องมันนู่นนี่
ใครนะมานะหลวงพ่ออะไรนะ
มาหลายหลายคนค่ะ
ไม่หลวงพ่อที่จะมาวัดวังเหนือน่ะหลวงพ่ออะไรนะ
อ๋อหลว
หลวงตาม้า
งตามา
หลวงตาม้านะคะและคณะพระนะคะจะมาทำบุญหล่อพระ
หลวงตาอะไรก็ไม่รู้อีกเนาะจำไม่ได้อ่ะ
มาหล่อพระใช่ไหม มาหล่อพระเนาะ
ใช่
ถ้ามาหล่อพระที่วัดวังเหนือนะคะ ที่อีกวันไหนนะ พี่แอลที่จะไปวังเหนือกันนะวันไหน
อ๋อนี่จะไปกับพี่ช้างวันที่9
ปาน
อ๋อวันที่9ค่ะ อันนี้ไปหล่อพระกันเนาะ ไปทำบุญหลวงตามาจะมาคณะพระสงฆ์และก็ลูกศิษย์ลูกหาทำบุญกันที่วัดที่วังเหนือนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะลูกๆทั้งหลาย
งานเขามีตั้งแต่7 8 9แต่มันไกลมาก
อ๋อ3 วันนะ7 8 9
ต้อง 100 กว่าโลเราก็เลยเลือกไปวันสุดท้าย
ค่ะ สาธุค่ะพี่แอลแม่อนุโมทนาบุญค่ะ แม่ก็อยู่เบื้องหลัง <laughs> ค่ะ วันนี้คิดว่าจะลาลูกๆไปก่อนนะคะ คงไม่ต้องรอพ่อช้างและแม่หมึก นะเราจะให้ทุกคนได้อนุโมทนาบุญ อันนี้ดอกไม้ ดอกจำปีจำปาเป็นเพื่อนกันนะจำปีจำปา อันนี้จำปีเนาะ จำปี อันนี้เราจะมาบูชานะคะ บูชาเทพเทวดาเจ้าพระรัตนตรัยกัน ค่ะขอให้ทุกคนเจริญงอกงามในธรรมยิ่งๆขึ้นไปค่ะ